เป็นซีรีส์ romantic comedy นะฮะ แต่เราคงจะเรียกว่าโรแมนซีรีส์ comedy โรแมนติก <laughs> ดีกว่านะครับ
ใช่ครับ
เอาจริงๆแต่
นำ
comedy นำ
พอเล่นไปรู้สึกว่าเอ๊ะมันเหมือนหนังแอคชั่นเหมือนกันนะ
อืม ถูกต้อง
มันดูมีหลายกลิ่นรสเกินไป
เออ
นะครับ
ก็คือเรียกว่ามีความแบบว่าสนุกสนาน
ครับผม ใช่ครับสนุกสนานครับผม
ครับ
ก็เป็นอะไรใหม่ๆครับผมสำหรับซีรีส์
ครับ
บี แอล ครับที่เราจะได้ดูกันแบบ โอ้ขำท้องแข็งแน่นอนฮะ
ต้องนะครับน่าจะเป็นซีรีส์วายเรื่องเรื่องแรกเลยมั้งครับที่เป็นแนวแบบทุ่งนา
ค่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
ค่ะ พูดถึงเอ่อในเรื่องของการถ่ายทำหน่อยความสนุกคือเขาเรียกอะไรเบื้องหลังที่สนุกเบื้องหน้าจะขนาดไหน เออ
อืม
อ่ะ
พี่เจ
อ๋อเอาพี่เซน
นักแสดง
อ๋อแล้วครับเบื้องหน้าเป็นไงบ้างครับน้องภูมิสนุกไหม
โอเค ไม่น่าคือแค่บทที่ผมอ่านตอนแรก
ค่ะ
คือเป็นคนแอบค่อนข้างขำยากเหมือนกัน แล้วพอบางทีตอนอ่านรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันตลกอะแค่อ่านแค่บท แล้วก็เราก็ชอบจินตนาการเลยว่าถ้าเราเข้าไปเล่นแล้วเนี่ย เราจะกลั้นขำได้ไหม มีบางซีนที่อาจจะต้องฮึบไว้อย่างเงี้ย
อา
มันขำแล้วเราแค่มองตากันรู้สึกว่าแบบด้วยบทด้วยตัวเนื้อเรื่องอะที่มันแบบเป็น comedy มากๆรู้สึกว่าเราชอบมากๆเลย เราชอบแนวนี้ครับ
ค่ะ
ใช่ครับจริงๆความขำมันมีความแบบไม่ได้อยู่แค่ในบทนะครับ
ค่ะ
ใช่
เราเติมเยอะมากคือคือผมก็เติมเยอะเหมือนกันครับ
ใช่
<laughs> คือด้วยว่ามันมันสนุกครับเราขายอะไรพุ่มกับก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็น choice ใหม่ๆเป็นอะไรใหม่ๆเราได้มีโอกาสที่แบบเหมือนร่วมกันแชร์กันมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันขำในทุกซีนมันสนุกทุกซีนคือ
ครับ อืม ใช่
เรายังคุยกันเลยครับว่าบรรยากาศกองอ่ะสนุกมาก
ครับ
พอถึงเวลาที่ on air ไปเองเรารู้สึกว่าน่าจะสนุกมากเหมือนกันเพราะเรารู้สึก feel มันดีมากๆประมาณนั้นครับ
ใช่ครับ
อย่างของพี่ปูล่ะคะพอได้ทราบว่ามีโปรเจกต์ซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมาเป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็คุณเชนมาเล่าเราก็บอกเออน่าสนใจเนาะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้ต้องบอกว่าวันนี้พอมาเห็นบรรยากาศเห็นความสุขของน้องๆเนี่ยคิดว่างานมันต้องสนุกเพราะว่าทุกคนเนี่ยทำแล้วมันมีความสุขเนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาน่าจะถ่ายทอดความสุขความสนุกออกไปให้คนดูได้ดีอะค่ะคิดว่าแบบเอ่อด้วยโปรเจกต์ของเขาหลายๆโปรเจกต์ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเราเชื่อมั่นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
มีอะไรอยากจะแบบว่าอยากจะ present เออสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ไหมคะว่าความแบบเฮ้ยให้จับตาดูอะไรเป็นพิเศษ
จริงๆมันลุ้นครับมันลุ้นมันลุ้นในทุกช่วงเพราะว่าจริงๆเรื่องราวเนี่ยอย่างที่น้องภูมิอ่ะน้องภูมิเล่าก่อนดีกว่าว่าเรื่องเรื่องราวเบื้องต้นก่อนก่อนมาก่อนมาเป็นยังไง
ใช่ อา เรื่องราว ใช่ เรื่องราวเบื้องต้นเนี่ยก็คือภูมิไปก่อวีรกรรมไว้ที่กรุงเทพ
ครับ
ด้วยความที่พ่อเนี่ยจะส่งเรามาดัดนิสัยครับ แล้วก็เลยส่งมาอยู่กับผู้ใหญ่จอม
อืม ครับ
ด้วยความที่เราเป็นเด็กแบบ เอ่อ ก้าวร้าวนิดหนึ่ง เราก็จะไม่ค่อยเข้ากับที่นี่ เด็กไลฟ์สไตล์เมืองกรุงอะครับ เราเข้ามาอยู่บ้านนอกอะ วิถีชีวิตมันปรับเปลี่ยนไปเยอะมาก อย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็แบบไม่ชอบที่นี่เลย เรา Anti มาก แต่พอเราได้อยู่ที่เนี่ยครับ เราเหมือนได้ซึมซับบรรยากาศต่างๆ ทำให้เราหลงรักที่นี่มากขึ้น ไม่ใช่แค่สถานที่นะครับ แต่ว่าเป็นคนด้วยครับ นะฮะ ก็เลยเป็นเส้นเรื่องที่ตรงเนี้ยที่เราอยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามมากๆเลยครับ
อืม ซึ่งมันมันก็จะเป็นการลุ้นครับที่มันเกิดขึ้นว่าพอความมันมันต่างกันสุดขั้วครับคนนึงก็แบบ เออชนบทมากๆ คนหนึงก็กรุงเทพจัดๆแล้วพอมันมาเจอกันความตรงกลางมันยากมากที่มันจะความตรงกลางกันก็ต้องมานั่งลุ้นกันว่ามันจะตรงกลางยังไงกันที่มันเจอกันกว่าเขาจะรักกันความเป็นเราก็เป็นเหมือนเป็นเป็นแบบคนดูแลเขาอะแล้วคนดูแลจะไปหลงรักเด็กที่แบบว่าอยู่ในภายใต้การดูแลยังไง
อืม อืม ฮะ อืม
รวมถึงการดูแลที่แบบว่าแบบเอ้ยมันมีเรื่องราวของในหมู่บ้าน การแย่งชิงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านกัน
ครับ
การต่อสู้กันในหมู่บ้านมากมายครับเขาก็เป็นเหมือนเป็นผู้ช่วยและการเป็นผู้ช่วยของเขาทำยังไงให้จนแบบว่าเออมันมันผ่านเรื่องราวมาจนจนรักกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ครับก็อยากให้ลุ้นในเรื่องราวนี้กัน
ฮะ
ประมาณนั้นครับ
ตอนนี้การถ่ายทำไปยังไงบ้างนะคะ
ใกล้จะปิดกล้องแล้วครับเหลืออีกประมาณแค่เจ็ดคิวก็ปิดกล้องละ
ใช่ฮะ คิวครับ
ใช่
พูดถึงการอ่าได้มา on air ในช่อง Workpoint เนี่ยค่ะเพราะว่าร่วมงานกันมาหลายเรื่องแล้วอะไรแฟนๆชอบมากๆเลย
อุ๊ยต้องขอขอบคุณทางสถานีมากๆเลยครับที่
นะครับขอบคุณครับ
ให้เวลาที่ดีมากๆเลยอะครับ ว่าเอ้ย เราก็ด้วยด้วยทางสถานีครับมีรายการวาไรตี้ที่หลากหลายอะฮะที่จะช่วยสามารถโปรโมทแล้วก็ผลักดันซีรีส์ของเราแล้วก็ทีมทีมนักแสดงน้องๆทุกคนอย่างเงี้ยฮะให้ซีรีส์ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณทางสถานี ทาง Workpoint ช่อง
ครับ
ยี่สิบสาม มากๆเลยครับ
พี่ปูละคอนเทนต์เรื่องนี้คาดหวังว่าพี่ปูจะเปิดช่อง ยี่สิบสาม ทุกวันศุกร์ใช่ไหมคะ
เมื่อกี้คุณเชนบอกแล้วนะคะว่าช่องเราเป็นช่องวาไรตี้ที่มีความหลากหลาย เพราะฉะนั้นเอ่อส่วนของซีรีส์เรื่องนี้น่าจะมาเติมเต็มให้ Workpoint อะสมบูรณ์แล้วก็ครบถ้วนมากๆนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่คนดูเนี่ยจะมีความสุขกับช่องของ Workpoint นะคะ เราก็เลยว่าอ่ะในเมื่องานดีๆ เราก็ต้องให้เวลาที่ดีนะคะ เราก็เลยจัดเวลาที่ดีให้สามทุ่มครึ่งเคลียร์ผังให้เลยวันศุกร์นะคะ เพราะฉะนั้นแฟนๆรอนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม Workpoint ในหลายๆช่วงเวลาด้วยนะคะ คอนเทนต์เราพยายามที่จะคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดมาอยู่ที่ช่องนะคะ แล้วก็คิดว่าทางคุณเชนน่าจะมีโปรเจกต์ดีๆนะคะ มาทำกับ Workpoint อีกใช่ไหมคะ
ใช่อะ
ยินดีครับยินดีครับ
มีแอบ spoil แอบ spoil
เตรียมเลยนะคะ
ยินดีครับคือไม่มีอะไร
มี
หินหินหินกันไว้ก่อนใช่ไหมคะ
มีหินหินฮะ
ใช่ครับไม่มีอะไรมากครับวันพฤหัสดูผมนะครับ T-Pop Stage Show นะครับแล้ววันศุกร์ดูผมหวานใจผู้ใหญ่จอมต่อเลยครับ
อ่า จะเบื่อหรือเปล่านะดูบ่อยๆ
ไม่เบื่อแน่นอนครับ รายการอื่นก็ยังรับได้นะครับผม <laughs> เพื่อขาดพิธีกรนะครับ
อ่ะฝากแฟนๆติดตามค่ะรับชมเมื่อไหร่ยังไงคะ
ก็ฝากแฟนๆติดตามด้วยครับหวานใจผู้ใหญ่จอมครับผมก็จะลงจอเร็วๆนี้แล้วครับผมมารุ้นกันว่าความรักของผู้ใหญ่จอมเองนะครับผมกับความรักของโยธินเนี่ย
ครับ ฮะ อาชินครับ
มันจะเกิดขึ้นได้ยังไง
ใช่ฮะ
จากเด็กชนบทมาจากเด็กในเมืองนะครับมาสู่ชนบทเนี่ยมันจะ
ในเมือง ครับ
ปรับตัวกันยังไงอะไรยังไงนะครับผมจะเอาแนวทางไหนครับน้องภูมิ
เรื่องราวเป็นยังไงใช่ อ่าจะ on air นะครับทางช่อง Workpoint ครับหมายเลข ยี่สิบสาม ครับทุกวันศุกร์เวลาสามทุ่มครึ่งเริ่มตอนแรก
อืม
สิบหก พฤษภาคมนี้นะครับ
นะครับแล้ว rerun กันนะครับผมที่เอ่อในทางช่อง YouTube Idol Factory เองรวมถึงนะครับผมวันที่
ครับผม
สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีกาล่ากันนะครับดูอี
อืม
พี แรกใครอยากว่าอยากมาดูก่อนนะครับผมก็มาดูกับพวกเราสองคนได้
ใช่นะครับ
ไปด้วยได้ปะคะ
ไปได้ครับเชิญพี่ปู
เอ้ยได้เชิญ
ได้ครับ
อยู่แล้วครับเชิญแน่นอนครับ
เลยครับเรียนเชิญเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ